ำให้ ยายก็ต้องปัดผมให้หวีให้ ดูขายายนี่ไม้เล็กกับเองอีก เองช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย ยายก็เอือมกับเองแล้วลูกเอ้ย อยากจะให้ไปอยู่ที่อื่นเองจะไปไหมหืมยายจะได้เตรียมผ้าใส่กระเป๋าไปให้ แม่เหนื่อย ยายเหนื่อยนะลูกเอ้ยเนี่ย อาบน้ำก็ต้องมาปัด ขนให้เช็ดให้ เอาไดร์เป่าก็ไม่ได้ร้องกลัว แล้วภาษาจะไปหากินอะไรกลัวใด แมวเมอกลัวหมด ไปสู้ใครล่ะลูกเอ้ย เพราะฉะนั้นเองถึงไม่มีเมียไงถึงมีเมียไม่ได้ กลัวเมียด่าละมั้งเนี่ย <laughs> กลัวเมียด่าละมั้ง มีเมียไม่ได้ ถึงไม่มีเมียกลัวเมียด่า นี่ดูปลานี่เห็นไหมในกระถางนี่เห็นไหมดูปลานี่ อาบน้ำให้ก็ต้องมาหวีผมให้ปั่นหูให้ แคะขี้ขี้ตาให้ ปั่นหูอีกกลัวน้ำจะเข้าหูหลาน หลานก็ไม่ได้เป็นสับปะรดเลย ไม่ได้เคยช่วยยายเลยเฮ้ดีไหมเขารู้เขาเขาจะรักหนูไหมเนี่ย หนูทำตัวอย่างเงี้ยเฮ้ยายก็ต้องจำใจเลี้ยงไปพอเลี้ยงมาเก้าปีแล้ว จะขับไปไหนไม่ได้ แต่ไอ้ตัวไหนที่